เก็บมือเดียว มือนึงเอาไว้จับกิ่ง ถั่ว ล้างฝุ่นก่อนหรอ มะม่วงหาวมะนาวโห่ที่เราแช่น้ำเกลือไว้2คืนนะคะ เดี๋ยวเราจะเทน้ำเกลือออกแล้วก็จะแกะเม็ดค่ะ จะเห็นว่าสีเขาซีดลงนะคะ ตอนแรกสีจะเข้ม ตอนนี้คือสีจะจางๆซีดๆค่ะ ผ่าครึ่งนะคะ แล้วก็เอาหางช้อนค่ะ แคะเม็ดออกแบบนี้ค่ะ มันจะออกง่ายนะ เห็นไหม แล้วก็จะแช่น้ำไว้ก่อนค่ะ มะม่วงหาวมะนาวโห่ที่เราแกะเม็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ จะได้แบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะล้างน้ำให้สะอาดสักรอบ2รอบค่ะ ล้างจนน้ำใสเลยนะคะ พอล้างน้ำสะอาดแล้วนะคะ เราจะแยกออกเป็น3ส่วนค่ะ ก็คือส่วนแรกนะคะ เราเลือกเฉพาะสีแดงๆค่ะ เราจะเอาไปทำน้ำปั่นนะคะ หรือว่าทำสมูทตี้ค่ะ ส่วนที่2กับส่วนที่3นะคะ จิมแบ่งเป็นอย่างละครึ่งนะคะ จะดองเหล้าส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งจะทำแช่อิ่มนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันค่ะ ส่วนที่เราแบ่งไว้แช่อิ่มนะคะ เราจะแช่น้ำปูนใสไว้อีก1คืนค่ะ อันนี้คือน้ำปูนใสนะคะ ก็คือน้ำผสมปูนแดงเนาะ พักไว้1คืน แล้วก็เอาเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำใสๆค่ะ เอามาแช่ได้เลย ดูวิธีทำน้ำปูนใสได้นะคะ จิมทำคลิปไว้ให้แล้วค่ะ แช่ให้ท่วมแบบนี้เลยค่ะ แช่ไว้1คืน เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ เดี๋ยวเรามาต้มน้ำเก๊กฮวยกันค่ะ ก็เตรียมหม้อใส่น้ำสะอาดลงไป ตามด้วยชุดต้มเก๊กฮวย1ชุด เราจะต้มประมาณ 15-20 นาทีนะคะ หรือสังเกตเอาค่ะ ให้ได้ออกสีเต็มที่นะ ให้เป็นสีเหลืองๆก่อน แล้วก็มีกลิ่นหอม พอเดือดดีแล้วนะคะ ให้กรองเอาดอกเก๊กฮวยออก ใส่น้ำตาลทรายลงไป คนให้น้ำตาลละลาย พักน้ำเก๊กฮวยไว้ให้เย็น น้ำเก๊กฮวยที่เราต้มแล้วก็พักไว้ให้เย็นแล้วนะคะ เราจะเอามาแช่ในมะม่วงหาวมะนาวโห่ที่เราล้างน้ำสะเด็ดน้ำไว้แล้วค่ะ แช่เพื่อให้กลิ่นดองมันหายไปนะคะ เทลงไปให้ท่วมเลยค่ะ จะแช่ตู้เย็นไว้นะคะ ประมาณ1คืน เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ มะม่วงหาวมะนาวโห่ที่เราแช่น้ำเก๊กฮวยไว้1คืนนะคะ อันนี้แช่ไว้ในตู้เย็นค่ะ ก็จะออกสีเหลืองประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราจะตักใส่ถุงนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลเพื่อเป็นการหมักน้ำตาลไว้ เรียกว่าการแช่อิ่มนะคะ กรองเฉพาะส่วนที่เป็นเนื้อนะคะ น้ำไม่ใช้นะคะ เอาใส่ถุงเลย ถุงจิ้มซ้อนกัน2ใบนะคะ กันแตกค่ะ เขย่าให้สะเด็ดน้ำก่อน แล้วก็ใส่เข้าไป เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ แล้วเราก็จะเขย่านะคะ ให้ทั่วๆเลย เขย่าให้น้ำตาลคลุกให้ทั่วเลยนะคะ เสร็จแล้วก็มัดปากถุงไว้แช่ตู้เย็นไว้2คืนค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกันนะคะ
กลับมาดูกันเหรอ
มะม่วงหาวมะนาวโห่ที่เราแช่น้ำตาลไว้2คืนนะคะ ในตู้เย็นเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจิมจะเทใส่โหลแก้วให้ดูเนาะ จะได้เห็นชัดๆ สีก็สวยใช้ได้นะคะ จะออกอมเหลืองนิดนึงนะคะ มีความข้นของน้ำเชื่อมเนาะ หรือว่าน้ำตาลที่เราใส่หมักไว้เนี่ยค่ะ เห็นนะ จะดูแบบเชื่อมๆหนึบๆเลยค่ะ กลิ่นหอมมากเลยนะคะ จะหอมแบบ หอมเหมือนดอกไม้นะคะ แล้วก็อมเปรี้ยวๆนิดนึงค่ะ แล้วก็เปรี้ยวน้อยนะคะ หอมตัวดอกเก๊กฮวยอ่ะ ไม่นิ่ม ไม่แข็ง แล้วก็กรอบๆนะคะ ตัวเปลือกมันจะหนึบๆนิดนึง ส่วนตัวกลิ่นของผลไม้ดองเนี่ยจะน้อยมากๆค่ะ มีกลิ่นแหละ แต่ว่ากลิ่นไม่เยอะมากนะคะ มันจะหอมเป็นดอกเก๊กฮวยแทนนะคะ กลบกลิ่น ที่เราแช่ดอกเก๊กฮวยเพราะว่าต้องการกลบกลิ่นของความเป็นผลไม้ดองเนาะ กลิ่นดองๆอะไรแบบนั้นนะคะ กลิ่นหมักดอง เดี๋ยวจิมจะใส่กระปุกเก็บไว้นะคะ ไว้กินนานๆได้เลยค่ะ หรือจะทำไปแบ่งเพื่อนบ้านก็ได้นะคะ ไปแจกญาติๆอะไรเงี้ยค่ะ ใส่เป็นกระปุกเล็กๆเนาะ ได้กินได้ทีละกระปุกเลยค่ะ มันจะได้ไม่เสีย เราก็ใส่กระปุกปิดฝาแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้นะคะ จะทานก็หยิบมาทานทีละกระปุกได้เลยค่ะ หรือจะเป็นของฝากเพื่อนบ้านฝากญาติก็ได้นะคะ รสชาติหวานหอมอร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทำมะม่วงหาวมะนาวโห่ดองเหล้านะคะ ก็อันนี้คือแช่เกลือแล้วเนาะ2คืน ผ่าเม็ดออก ล้างน้ำจนน้ำใสเลยค่ะ 4-5 รอบนะคะ จนน้ำใสดีเลย แล้วก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำค่ะ จิมใช้ 1.5 โลนะคะ เฉพาะเนื้อที่แคะเม็ดออกแล้วค่ะ มีน้ำตาลกรวดใช้ 1 กิโลนะคะ เหล้าขาว 2 ขวดค่ะ ใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ตามชอบ 625 ml ค่ะ โหลแก้วนะคะ ก็ล้างน้ำให้สะอาดก่อน ใส่น้ำตาลกรวดลงไปก่อนค่ะ กระจายให้ทั่วโหลเลยนะคะ แบบนี้ จากนั้นก็ใส่มะม่วงหาวมะนาวโห่ที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปเลย เราจะทำสลับชั้นนะคะ แล้วก็น้ำตาลกรวด สลับชั้นเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะเต็มเลย อันนี้ได้แค่นี้นะคะ เราก็กดลงไปให้แน่นนิดหนึ่ง ปิดทาด้วยน้ำตาลกรวดนะคะ ชั้นบน แล้วก็จะใส่เหล้าขาวลงไปค่ะ หมดพอดีค่ะ เต็มพอดี แล้วก็จะปิดฝานะคะ แล้วก็พักไว้อุณหภูมิห้องนะคะ ในที่มืดสนิทนะคะ หรือว่าใส่ตู้ไว้ก็ได้ค่ะ ประมาณสัก 6 เดือนถึง 1 ปีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งที่จิมจะทำวันนี้นะคะ จากมะม่วงหาวมะนาวโห่ก็คือน้ำปั่นนะคะ อันนี้คือมะม่วงหาวมะนาวโห่ที่เราแบ่งไว้นะคะ แกะเม็ดแล้วก็แบ่งไว้ อันนี้แช่เย็นนะ เห็นขาวๆแบบนี้ค่ะ เราก็เอาใส่ปั่นเลย ปริมาณก็ตามชอบนะ ความเข้มข้นตามชอบจิมเลือกไว้เฉพาะตัวที่เป็นสีแดงๆชมพูหรือว่าสีดำนะคะ ตัวลูกสุกค่ะ มันจะสีสวยหน่อยเนาะ ถ้าถามว่าไม่ผ่าเม็ดแล้วก็ไม่ต้องแบบดองได้ไหมก็ได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่ารสชาติมันก็จะออกขมนิดนึงเนาะ เพราะว่าเม็ดเขามีความขมหน่อยนึงค่ะ อันนี้จิมจะปั่น2แก้วนะคะ จะใส่เยอะหน่อย แล้วก็ใส่น้ำแข็ง2แก้ว น้ำเชื่อมก็ตามชอบได้เลย ถ้าเราไม่รู้นะคะ เราก็กะกะเอาค่ะ ลองชิม ทำไปชิมไปได้ค่ะ จิมจะใส่ไป 45 ml เนาะ สำหรับ2แก้ว 60 ก็ได้ เดี๋ยวค่อยชิมดูค่ะ ถ้าชอบหวานก็ค่อยเพิ่มใหม่ได้ เป็นน้ำเย็นนะคะ หรือว่าน้ำธรรมดาก็ได้ หรือจะใส่เป็นนมสดก็ได้นะคะ น้ำอีกสักแก้วหนึ่งนะคะ จะได้ปั่นง่ายขึ้น เกลือไม่ได้ใส่นะคะ เพราะว่าตัวนี้จิมใช้แบบดองอยู่แล้วนะคะ มันจะมีความเค็มนิดนึงอยู่แล้ว ก็ปั่นให้ละเอียดเลย อันนี้อาจจะข้นหน่อยหนึ่งนะคะ เราก็เอามาคนก่อน ตัวมะม่วงหาวมะนาวโห่จิมใช้แบบแช่แข็งด้วยนะคะ มันก็เลยแข็งนิดนึง ทีนี้เนื้อเนียนแล้วนะคะ ให้ลองชิมรสชาติดูแล้วปรุงรสหวานตามชอบ จิมไม่ได้ใส่นมนะคะ นี่เป็นสูตรแบบธรรมดาเลยค่ะ แค่น้ำเชื่อมอย่างเดียว เปรี้ยวเค็มได้แล้วค่ะ ขาดหวานนะคะ เมื่อกี้น้ำเชื่อมจิมใส่ไป 45 ml ขอเพิ่มอีก 45 ml นะคะ เพราะว่ายังเปรี้ยวมากเลยค่ะ คือจิมอยากให้รสชาติออกเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ ได้ละ เปรี้ยวหวาน หอม เค็มนิดๆนะคะ เราก็จะเทใส่แก้วเลยนะคะ สีสวยน่าทานมากเลยค่ะ เราก็ on top ด้วยผลไม้นิดหน่อยนะคะ แต่งให้สวยๆค่ะ สีสวยใช้ได้มากเลยค่ะ เห็นไหมเหมือนน้ำแตงโมเลยเอาจะล้นแล้ว จิมเคยทำแบบที่ไม่ได้แกะเม็ดออกเนาะเอามาปั่นทั้งลูกเลยค่ะ มันจะออกขมจริงๆ แต่เนี้ยเราแกะเม็ดออกแล้วนะคะ แล้วก็ดองแล้วไม่ขมค่ะ รสชาติจะออกเปรี้ยวๆหวานๆค่ะ สดชื่นมากเลยค่ะ เนื้อทรายๆนะคะ เหมือนแอปเปิลแต่ว่าเป็นมะม่วงหาวมะนาวโห่สีเหมือนแตงโม รสชาติเปรี้ยวอมหวาน อร่อยถูกใจ ใครชอบลองทำดูได้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นไอเดียให้ทุกคนไปต่อยอดทำได้นะ บ้านใครที่มีต้นแล้วมันดกมากไม่รู้จะทำอะไรดีก็ลองทำสูตรนี้ได้ อย่างจิมเก็บมาวันนี้นะคะ ได้ 2-3 ถัง ก็เอามาทำได้หลากหลายเมนูเลยค่ะ วันนี้ได้ตั้ง 3 เมนูค่ะ เยอะๆทั้งนั้นเลย อย่างดองเหล้าเนี่ยยังอยู่ได้อีกเป็นปีเลยค่ะ ไม่หมดแน่นอน <laughs> แล้วก็ตัวแช่อิ่มก็ได้หลายเดือนนะคะนำไปฝากเพื่อนบ้านหรือว่าใส่บาตรทำบุญก็ได้ ตัวปั่นเนี้ยคือทำแล้วก็กินได้เลยค่ะ สดชื่นมากๆ อร่อยด้วยค่ะ ประหยัดนะคะ เป็นผลไม้ที่มีตามบ้านเราเนาะไม่ต้องซื้อหาค่ะ ใส่แค่น้ำเชื่อมแล้วก็ปั่นๆกินได้เลยค่ะ อร่อยมากๆ ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ส้มไหม ทีหลังต้องซื้อถุงมือเด็กให้ทีหลังนะ ไปมันอย่าเอาสองข้างปะ ข้างเดียวหรือสองข้าง
น่าใส่ถุงมือยังเหนียวนะ ยางเกาะ ได้กี่ลูกแล้วจิรัน ได้กี่ลูกแล้วครับ10 ลูก <laughs>
10 ลูก